อาหาร เช้านี้ก็เป็นปลาเข็งครับ ย่างแต่ทำน้ำพริกกินกับปลาเข็งย่างครับ คือปิ้งปลาเข็งนั่นเองครับดังไฟกัน ไฟใหม่อยากให้มันเป็นทานครับปลาเข็งเดี๋ยวให้ปิ้งห้อยเกลือ พร้อมกับเผาพริกเผาเขือเทศนะครับสูตรเด็ดแต่สมัยโบราณ คือเก่าแล้วครับวันวาเลนไทน์เขาได้หน่อไม้ผมไปไต่หนูครับ หาอยู่หากินครับ หัวใจ จังแดง ยังน้อยบ่ จะได้หอมเทียมพริกข้าง เออ จิ้งมกกี่เท่าเอาแล้วมันหอม ปลาย่างสุกแล้วก็มาทำน้ำพริกกันเลยครับ นี่ก็ได้ที่แล้ว หอมแล้วนะครับนี่ ครับเอาปลาปล่อย ปล่อยปลาเลย กินเนี่ยครับ อืม ไม่ต้องห่วงครับแค่แกะ ลอกอันนี้ออกมันก็หอมแล้วนะนี่ลอกเกล็ด กินยังร้อนอยู่เนี่ย ว้าว โอ้ยังร้อนอยู่เลยครับ มีแฟนก็จะแกะให้แฟนนะไม่มีครับ นี่ครับเนื้อขาวชัวร์เลย สุดจัดครับโอเค เวลาตำน้ำพริกก่อนครับ ตำน้ำพริกสักครู่ พริกเผา นี่ปอกเปลือกออกมันก็หายดำแล้วครับ นี่ สุดยอดตรงนี้ความอร่อย เขือเทศใส่ทีหลังครับยั่วๆทีหลังยั่วพริกก่อน เทศกับตอนปลาร้า อย่าก้มต่ำนะครับเดี๋ยวมันจะกระเด็นใส่ตา ทั้งเผ็ดทั้งร้อนนี่ไม่ได้ สูตรเด็ดน้ำพริกถ้วยเก่า ยั่วลงไป เนี่ย วาเลนไทน์ก็ไม่มีคนรัก เดียวมานาน ใช้ น้าต้องเป็นต่อนนะจ๊ะ เสียว เนี่ยมือไปเลย เป็นไรไป น้ำนิดหน่อย อืม โอเค อย่าลืมดูดนิ้วนะจ๊ะ อืม อืม อืมดูดดีมากเลยครับ จานใส่ถ้วยไปเลยครับ โดะเขาให้ อืม สูตรเด็ดครับเขี่ยให้หมดไม่ให้เหลือ ของดีมีน้อยค่อยบรรจง อืม โอเคครับเดี๋ยวเราไปรับประทานกันได้เลย นะจ๊ะ คนไม่มีคู่ก็อยู่แบบนี้แหละครับ